สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาดูวิธีการพับกะหรี่ปั๊บกันนะคะ เริ่มทำให้ก้อนแป้งเป็นแท่งค่ะ แบบนี้นะคะ รีดรอบแรกค่ะ ไม่ต้องยาวนะคะ เราเรียกแผ่นรองไส้ รีดให้เสมอกันเนาะ พันเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นก็รีดแป้งรอบที่สองนะคะ โดยการรีดให้ตัวแป้งเนี่ยเขาเสมอกันนะคะ ตั้งแต่บนถึงล่างเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พันเข้าค่ะ จนสุดนะคะ เราจะได้ตัวแป้งออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สอนเลือกตัดแป้งเป็นสามชิ้นนะคะ เราสามารถเลือกตัดขนาดสามหรือสี่ชิ้นก็ได้นะคะ แป้งแล้วแต่ว่าเราต้องการขนาดไหนนะคะ ชั้นออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ การรีดแป้งค่ะ กดแผ่นแป้งลง รีดไปแบบนี้นะคะ รีดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ด้านบนด้านล่างของแป้งเนี่ยเขาเสมอกัน ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นริ้วๆเห็นไหมคะ เป็นริ้วสวยงามมากเลยค่ะ ใส่ไส้กะหรี่ปั๊บเข้าไปนะคะ ประกบแป้งบนล่าง บีบให้เขาจับตัวกันเล็กน้อยนะคะ จัดระเบียบเขานิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงามเนาะ ได้แบบนี้นะคะ เริ่มพับค่ะ บีบลง กดพับ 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 กดพับไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนสุดค่ะ จนสุดนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กะหรี่ปั๊บ ที่เราพับเสร็จแล้วออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงริ้วเขาก็อยู่ตรงกลางเนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ